สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแจก ID ร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ คือน่าจะเป็นร้านประมาณแบบร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแบบบะหมี่เย็นตาโฟอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยว เราขอท่านี้ออกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะ ก็คือก็กดไปที่เมนู Item Edit นะคะ Item แล้วก็ Prop นะคะ อันนี้นะคะทุกคน ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวเราขอ save แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เรายังไม่ save เลย อ่ะ นี่นะคะทุกคน ID 1516490556755 4 นะคะทุกคน นี่นะคะ ID นี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง คือมันก็ร้านนี้อะเนาะทุกคน มันก็ร้านนี้แหละนะคะ เอาทุกคนเมื่อกี้รถเกือบชน นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นร้านแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นร้านแบบมีไก่มีนู่นมีนี่แล้วรถมาขี่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นร้านจริงๆเลยทุกคนมันอยู่ข้างทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับลูกค้า แล้วก็จะมีจานแล้วก็มีหม้อแล้วก็มีผักนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังคาเนาะหน้าร้านก็เขียนว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะทุกคนก็ไปดูไปเที่ยวเล่นกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามชมกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ